สวัสดีค่ะทุกท่าน ลมพัดเย็นๆ อากาศบริสุทธิ์สดชื่นค่ะ เห็นวิวทิวเขาใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเรามีที่ดินในจังหวัดนครนายกค่ะอำเภอปากพลีนะคะ ที่ดินแปลงเล็กนะคะ ติดถนนติดคลองน้ำเลย อยู่ใกล้กับ รีสอร์ทช่อทิพย์และหลังบ้านพักคนชรานั่นเองนะคะ ใครกำลังมองหาที่ดินสวยๆนะคะ ถมให้เรียบร้อยเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ แปลงละหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งงานนะคะ ขึ้นไปนะคะ เรามีจำนวนจำกัดค่ะ แปลงละ สี่แสนห้าหมื่น นะคะหนึ่งงานนะคะ หรือใครต้องการหนึ่งไร่นะคะ ก็ มีให้นะคะ แปลงเดียวเลยนะคะหนึ่งไร่กับสามงานพร้อมกับบ่อน้ำนะคะ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณนุนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ เก้าหนึ่งเก้า สามเก้าห้าสอง ค่ะยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ